กราบสวัสดีครับผมเป็นคลิปที่สองของมื้อนี้นะครับเนาะฟื้นแล้วไปเนาะครับผม มื้อคืนหลายๆคนก็ อ่าเบิ่งจนสอดแจ้งเนาะครับเนาะอืมหลายๆคนก็อาจสิหลับคา โทรศัพท์มือถือไปเนาะอ่าตอนนี้ก็ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับอ่าคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลนะครับผมของคณะหมอลำเพชรลำเพลินนะฮะ คณะอื่นเนี่ยบ่ได้เล่นสองมื้อนะครับผม เพชรลำเพลินนี่พิเศษครับจัดให้ เอฟ ซี สองมือซ้อนเลย ดีคืออย่างนี้เนาะครับเนาะ <laughs> แล้ว <coughs> มื้ออื่นเพิ่นก็สิมีงานครับผม มีงานอยู่จังหวัดอุดรธานีเนาะอ่าแต่เฮาก็ เป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับก็คอยให้กำลังใจคอย support เพิ่นนี่แหละครับผมอ่าบ่ว่าสิเป็นผู้ใดล่ะครับผมศิลปินทุกๆคนนั่นล่ะนะครับอ่า แม่พรแน่พ่อผู้ใหญ่สายจวดแน่ขาดบ่ได้เลยกะน้องสาวสุดที่เลิฟครับผมนั่นก็คือน้องคำหลาล่ำละครเนาะเจ้าของเพลง หอบฝันข้ามโขงเพิ่นว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเว้าในรายการส่งท้ายชั่วโมงที่สองกันแป๊บนึงนะครับเด้อ เอาล่ะคุณผู้ฟังครับผมจบลงไปนะครับหนึ่งบทเพลงจาก First อนุวัฒน์นักร้องรูปหล่อเสียงดีด้วยนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่าถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักนะครับช่วงนี้อยู่กับโชว์รูม โตโยต้าเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่สนใจเนาะช่วงนี้ต้องการอยากจะออกรถนะครับจะเป็นเก๋งกระบะนะครับกระบะแบบว่าสี่ประตูนะฮะหรือว่าจะเป็นแบบรุ่นอื่นๆนะครับมีให้เลือกเยอะมากรถยนต์ครอบครัวก็มีรถตู้ก็สวยๆเลยหรือว่าจะเป็นรถบรรทุกโขมีนะฮะไปเลือกดูไปชมดูได้นะครับผมโชว์รูมโตโยต้ามุกดาหารเนี่ยมีทั้งสองสาขานะครับทั้งโตโยต้ามุกดาหารสำนักงานใหญ่และก็โตโยต้าสาขาอำเภอคำชะอีนั่นเองใกล้สาขาไหนสะดวกสาขาไหนก็แวะเข้าใช้บริการได้เลยอ่าสำหรับท่านที่นะครับผมช่วงนี้อ่ามีความรู้สึกว่าเอ๊ะอยากจะได้รถยนต์นะครับผมแต่ไม่ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนดีอย่าเพิ่งตัดสินใจก็ได้นะครับแค่คุณเนี่ยแวะเข้าไปที่โชว์รูมไปเลือกหน้างานนะครับผมสวยๆทั้งนั้นและที่สำคัญเนี่ยออกรถยนต์กับโชว์รูมโตโยต้ามุกดาหารเขามีโปรโมชั่นให้นะครับผมแบบฉ่ำๆเลยเป็นโปรออกรถยนต์แบบสบายๆหายห่วงนะฮะแวะไปได้ครับโตโยต้ามุกดาหารยินดีและพร้อมบริการส่วนช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาปิดเบรกกับหนึ่งผลงานเพลงเพราะๆนะครับฝากน้องสาวผมด้วยนะนี่คือเพลงจากน้องคำล่าลำละครเพชรลำเพลินซิงเกิลแรกในชีวิตนะครับกับสาวสาวน้อยคนหนึ่งที่เดินตามฝันข้ามโขงมาเพื่อเขาเรียกว่าสานต่อนะครับผมความต้องการหรือว่าตามหาความฝันของตัวเองตอนนี้อยู่ในอัลบั้มนะครับอยู่ในวงนะครับผมเพชรลำเพลินเป็นที่เรียบร้อยมีสังกัดเรียบร้อยแล้วก็เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วนี่คือซิงเกิลแรกหอบฝันข้ามโขงถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงเพลงนี้ด้วยกันนะครับขอฝากถึง แฟนคลับรายการ เก้าสิบสาม Love เอฟ เอ็ม นะครับทั้งจังหวัดมุกดาหารและก็ทางสวรรณเขตที่รับฟังรายการอยู่อาจจะยังไม่รู้จักน้องนะฮะแต่ผมจะพยายามเต็มที่ให้ทุกคนได้รู้จักกับน้องคำล่าลำละครเพชรลำเพลินครับ อ่ะ <laughs> มื้อนี้ก็สิเสียงแบบ ขึ้นจมูกนิดนึงนะพี่น้องเนาะ ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกแบบ
หอบฝันข้ามโขงมาลงฝั่งไทย
ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกแบบ ครั่นเนื้อครั่นโตไหมครับ
สาวลาวฝั่งซ้ายสวรรณเขตมาเพ
แบบ ระคายเคืองในคออะไรแบบเนี้ย
ชรลำเพลิ
<coughs> อืม
น สะอ่อนแผ่นเสียง
สงสัยผมอะ นอนดึกติดต่อกันหลายมื้อครับ
น้ำใจ ทุกคนเหลือเกินโอกาสสิไล
<laughs> ตั้งแต่ตั้งแต่กลับมา วังวันที่หนึ่งพู้นล่ะครับผม
ยามได้ออกเกิน
ก็นอนดึกยาวมาเลย
คนเพชรลำเพลิ
<coughs> เนาะก็ย้อนไปเชียร์น้องคำหล้านี่ล่ะย้อนอยากไปหาเพิ่น
น เอินหา
แล้วก็ติดตาม ไลฟ์สอกไลฟ์สดก็นอนดึกแน่นะครับเนาะ <coughs> บ่เป็นหยังครับอีก สองสาม มื้อก็คือสิเซาแล้วล่ะ อัดยาไปแล้วอาหาร สองสาม เม็ด <coughs> เชียร์กันต่อครับพอพี่น้องครับผมเชียร์กันต่อเด้อ <coughs> อย่าสิไปสนใจกระแสดามงดราม่าต่างๆเนาะ เสียสุขภาพจิตครับผม คนเสพดราม่าหลายๆเนี่ย ซ้อมๆเบิ่งเลยครับผมพวกมักปั่นดามงดราม่าต่างๆเนี่ย
หอบฝันข้ามโขงมาด้วยใจหวังว่าอยากเป็นหมอ
เขาเจ้าสิแบบ บ่ค่อยมีสีมีวันดอก สิแหล่ๆคือคนถือของนี่ล่ะ
ลำสาวลาว
แต่คนที่บ่ได้เสพดามงดราม่าเนี่ย
ตามหาสาวกิน
หน้าตาก็สิสดใสครับผม
คอ ถิ่น
ดังนั้นแล้ว
แดนไทยเอา
เฮามีหน้าที่เชียร์อย่างเดียวเนาะ
ไรงาน
เฮามีหน้าที่ผลักดันครับบ่ว่าสิเป็นน้องคำหล้า
มีเพียงน้ำเสียงกี่ทัว
ศิลปินคนอื่นๆอ่า แม่พรพิรดีไปซั่น
ไปทั่ว
เฮาก็เชียร์ไปตามประสาเฮาเนาะเฮาเชียร์ได้ส่ำใดเฮาก็เอาส่ำนั้น แล้วก็อย่าลืมเด้อ ก็ยังปั่นอ่าปั่นอ่าวิวยอดเพลงของพระเอกเตนะฮะเรื่อยๆเด้อครับ
เดินออกยำผิดหวัง
<coughs> เพลงกาบพ่อแลลูกแพ้รักเนาะ
เดินออกยำผิดหวังละบาง
ให้เพิ่นได้วิวหลายๆครับผมได้ซาได้
แค่บ่น้อย
ได้ซาได้เร็วก็ได้คือเก่าเนาะ
คอยเสีย
แต่ก็ให้ซอยผลักดันเพิ่นแหน่เพลงเพิ่นม่วนนะครับ
เก็บมาเสือว่าสิเมื่อ ในความฝันเฮาคงจบลงเพียงนี้ มีสาว
สวรรณเขตเพชรก็คือเพชร
เพชร จะอยู่
เพชรลำเพลิน
หัวหน้าเพิ่นโทรชวนเซิน
อ่ะ
นางตาบังเอิญอาบความดีใจ
<laughs> กะขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆด้วยครับอ่าวัง
ครับ
คลิปมื้อเช้าเนี่ย
ลงกาผิวปาก
ก็บ่ได้มีดราม่าอิหยังเด้ครับ
คุณอาจารย์สวัสดิ์บรรเลงดนตรีช่วยหนุน
ผมแค่โพสต์ผมแค่พาดหัวข่าวซื่อๆ แต่เนื้อในในคลิปนั้นบ่มีหยังเลยครับ
ให้คำลามีแห้ง
มีแต่คำว่าเชียร์มีแต่คำชม แล้วก็ผลักดันช่วยกัน ให้คณะหมอลำเพชรลำเพลิน โด่งดัง มี เอฟ ซี หลายๆ
บ่ได้ไปเกือบคุณละเด้อ
มีเจ้าภาพจ้างงานหลายๆบ่ว่าสิเป็นปีนี้
บ่ได้ไปเกือบคุณละเด้อ
ปีต่อๆไปนะครับเนาะ
ความจนความแย่
หลายๆท่านก็คือสิประจักษ์เห็นกับตาเลยแหละครับว่า
สีสวงเสา
โชว์ทุกโชว์
อาสีฟ้า
ที่ได้เบิ่งว่ามาเมื่อคืนเนี่ย
พึกเสียง
ประจักษ์อีหลี
แฟนอยู่
โชว์สวยงาม
ยังเมื่อบ่
ขนลุกกันเลยทีเดียวไฟแสงสีต่างๆระบบเครื่องเสียง
จะ
ปังมากนะครับ
ขอไปไกล สุดฟ้า
จะรอวันนั้น ในวันที่ฝันเป็นจริง
พ่อแม่สบายความยากหายหายเป็นปิดทิ้ง
กะ อย่าลืมเด้อครับผม
ซาบซึ้งน้ำใจ
และหลายๆท่านที่เพิ่นเข้ามาชมคลิปเนาะ
แฟนคลับแฟนเชียร์
กะ กำลังใจ ให้ช่องเจ๊กหนึ่งวันสองก็คือ
ลาสิมน
อย่าข้ามโฆษณาเด้อครับผม
สิมนโอ้ยทนฝึก
อันอดอดฟังให้ผมแน่เนาะครับเนาะ
ยัง
ก็อยากมีรายได้นี่แหละครับ
แน่เด้อ
และหาได้เฮ็ดพวงมาลัยให้น้องคำหล้าเนาะ
เป็นเบอร์หนึ่งแข่ง
แล้วก็ท่านใดที่เพิ่นยังบ่ได้ติดตามช่อง YouTube ของอ่าช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองกะ
ก็บุญ
เปิดใจ กดติดตามให้ผมนำแน่เด้อครับ
แล้ว
ถ้าว่าเป็นกองเชียร์เพชรลำเพลินนำกัน ถ้าว่าเป็น เอฟ ซี น้องคำหล้านำกัน ซอยอุ่มสู้ ช่อง YouTube ช่องนี้นำแน่เด้อครับผมช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองนะครับ จบเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับบทเพลงของ น้องล่าลำละครนะครับหอบฝันข้ามโขงนั่นเองนะครับม่วนม่วนครับพี่น้องครับผม
คุณกำลังฟัง
อ่า พักเบรกโฆษณา ต้นชั่วโมงครับผมเข้าสู่ชั่วโมงสุดท้ายแล้วครับอีกหนึ่งชั่วโมง อีกหกสิบนาทีผมก็สิได้แบบ นอนพักผ่อนแล้วครับบัดเนี้ย <laughs> ตอนนี้ก็รู้สึกแบบกึมๆยาแน่เนาะเพราะว่าอัดยาไปหลายเม็ดเด้ อ่า หลายๆท่านตอนนี้ก็ อาจจะมีอาการคือผมนี่แหละครับผม เป็นไข้เป็นหวัดเนาะอากาศก็เปลี่ยนเปลี่ยนแน่อ่า ก็ ขอให้สุขภาพ กลับคืนมาเป็นปกติเด้อเป็นไข้เป็นหนาวก็ขอให้ช่วงให้เซาโดยอ่าโดยไวนะครับหลายๆท่านที่อ่าสุขภาพแข็งแรงดีอยู่ก็โอเคเนาะออกกำลังกายครับผมดีที่สุดแล้วล่ะอืมผมก็ อาทิตย์หนึ่งออกกำลังกายประมาณ สามสี่ มื้อครับไปแล่นแหน่ริมโขงอ่าออกกำลังกายอยู่อ่าแถวๆนี้แหน่นะครับเนาะเพื่อสุขภาพที่ดีครับแล้วก็ เอ่อมีหยังอีกล่ะบัดนี้เว้าถึงอันมาลัยเนาะเว้าถึงมาลัยของน้องคำหล้าป๊าดผมว่า ได้หลายกว่าหมู่อยู่ครับอยู่ในวงมื้อคืนนี่ผมว่านะ เบิ่งจากสายตาแล้วเนาะ <coughs> โอ้ เอฟ สอง เอฟ ซี แม่ฮักต่างๆของน้องคำหล้าก็บ่ธรรมดาเนาะครับเนาะเออที่เพิ่นอยู่ทางอ่าสหรัฐอเมริกาเนาะเออหรือว่าสิเป็นพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี อยู่ทางอ่าประเทศไทยนะครับก็หลายคือกัน ซอยกันอุ้มชูซอยกันผลักดันนะครับมอบความอ่าฮักความแพงผ่านมาลัยน้ำใจนะครับผมเมื่อคืนที่ผ่านมากับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลนะครับครั้งที่สอง <laughs> วงวงอื่นเขาแบบเปิดฤดูกาลแค่ครั้งเดียวเนาะอ่าเพชรลำเพลินกับพิเศษแน่จัดให้สองมือซ้อนมันใจดีคือหยังนี่ครับ เอฟ ซี ก็ไปให้กำลังใจหลายเมื่อวานนี่เนาะเออบ่ว่าสิเป็นด้านหน้าเวทีแน่หรือว่า <coughs> สิเป็นทางกลุ่มปิดแน่ผมกับคนนึงนี่ล่ะอยู่ในกลุ่มปิดเนี่ยนะ นี่เห็นบ่เนี่ยเบิ่งกลุ่มปิดอ่าเดิกแฮงโพด <coughs> บ่แม่นสิตีสามพุ่นว่าของมื้อมื้อคืนก็เด้เนาะอืมมื้อนี้ก็คือสิได้พักผ่อนแบบเต็มที่อยู่แล้วพี่น้องครับผมอ่ะฝากช่องอีกรอบนึงกันแล้วกันเด้อครับผมช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปให้นำแน่นะครับทุกๆคนสิได้ฮู้สิได้ทราบและก็สิได้ร่วมเชียร์ไปนำกันเนาะครับเนาะอ่าคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีให้กับช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองแล้วส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้เปิดใจกดติดตามช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองนะครับก็เปิดใจนะครับผมเอาช่องนี้ไปไว้ในอ้อมกอดอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับผมและการที่สำคัญเขาว่าเบิ่งคลิปกันอย่าลืมค่ะอากะอย่าข้ามโฆษณาเด้อนะครับเป็นกำลังเออกำลังใจอีกช่องทางนึงเพราะว่าสิได้มีช่องสิได้มีรายได้นะครับผมก็สิได้อ่าเอารายได้ก้อนแรกนี่แหละไปเฮ็ดพวงมาลัยของข้อให้น้องสาวน้องคำหลาล่ำละครเนาะคลิปนี้ฝากไว้สำหรับสกรพบพอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณหลายๆครับ